เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เตรียมความพร้อมแล้ว อยากจะช่วยรัฐด้วยการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนในธุรกิจใหม่ ๆ นะครับหรือว่าช่องทางใหม่ ๆ ก็เป็นไปตามปกติ แต่สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของบรรดาคริปโตเคอเรนซีและได้ลงทุนไปแล้วด้วยนะครับได้กำไรได้ขาดทุนกันมาเนี่ยหลายท่านก็คงพยายามที่จะหาคำตอบว่าแล้วท้ายที่สุดเนี่ยจะช่วยรัฐช่วยประเทศได้อย่างไร ซึ่งแน่นอนครับ 31 มกราคมที่ผ่านมาก็มีการประกาศของกรมสรรพากรเรื่องของแนวทางในการเสียภาษีคริปโตเคอเรนซีโทเค็นดิจิทัลต่างๆ เหล่านี้นั้นถึง 32 หน้าเลยทีเดียวนะครับ อ่านกัน แล้วต้องทำความเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ CEO Vision Plus นะครับจะมาคุณฟังคุณผู้ชมมาสรุปแนวทางเรื่องของการเสียภาษีกับคริปโตเคอเรนซีโทเค็นดิจิตอลต่างๆ กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์อาจารย์กฎหมายภาษีอากร และท่านเป็น CEO ผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน iTax วันนี้อาจารย์จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราได้เข้าใจกันนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาครับ
ครับสวัสดีคุณวิชัยครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับ32 หน้ากว่าจะมาถึงเมื่อ 31 มกราคมเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นการเปิดใจรับฟังแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐโดยเฉพาะหน่วยงานอย่างกรมสรรพากรเองก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันชัดใช่ไหมครับอาจารย์ชัดเจนนะครับแล้วก็เข้าใจและจากนั้นไปก็คือมองอนาคตแบบนั้นไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทางกรมสรรพากรเนี่ยร่วมกับทางสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลครับแล้วก็เป็นแล้วก็ partner ร่วมอื่นอย่างเช่นอย่างกลตหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็แต่แน่นอนผมว่านี่เป็นมิติใหม่เนี่ยที่ทางกรมสรรพากรเองเขาบอกว่าเขาขอคุยกับผู้เสียภาษีก่อนว่าธรรมชาติของการเทรดคริปโตหรือรายได้ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีมันหน้าตาเป็นแบบไหนคุยเสร็จแล้วแล้วเขาถึงมาทำ
ครับ
guideline กันถ้าเกิดเราไล่เรียงไทม์ไลน์กันเนี่ยครับมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่ประมาณสักช่วงต้นเดือนมกรา
อืม
แล้วก็มาจบคือ31มกราเนี่ยเขาใช้เวลาไม่ถึงเดือนครับในการออก guideline จากศูนย์นะผมต้องใช้ ผมกล้าพูดว่าจากศูนย์นะเพราะว่าผมว่าก่อนนั้นมันไม่เคยมีอะไรมาก่อนเนาะ
ใช่ฮะ
ถ้ามีมันคงมีออกมานานแล้วแล้วก็พอมาตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าภาคเอกชนเองเนี่ยครับก็ค่อนข้าง active ในเรื่องของการไปช่วยเหลือทางกรมสรรพากรพอสมควรอย่างแม้ธีมว่าธีมที่บอกว่ามี3อย่างนะครับคือทำให้ชัดผ่อนปรนแล้วก็มองอนาคตเนี่ยครับ3 คำนี้ก็มาจากสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นคนบอกว่าขอเป็นประมาณนี้ไหมมันก็เลยค่อยๆมาเป็นฉากๆๆประมาณนี้ครับ
ผ่อนปรน ครับ ครับเพราะฉะนั้นการเปิดใจรับฟังโดยเฉพาะเรื่องของ การลงทุนช่องทางใหม่ๆแบบนี้สำหรับเมืองไทยเราจำเป็นต้องเปิดใจให้กว้างๆเลยนะครับอาจารย์นะ
ใช่ครับคือผมว่าจุดยืนของกรมสรรพากรอันนึงก็ค่อนข้างน่าสนใจคือผมมีโอกาสได้เข้าร่วมไปฟังเวลาที่ทางกรมสรรพากรเนี่ยพูดอยู่หลายเวทีอยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็มีประโยคนึงที่ผมว่าก็น่ารักดีกรมสรรพากรบอกว่าทุกท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับบริษัทของทุกท่านเนี่ยครับยังไงอ่ะกรมสรรพากรมีหุ้นด้วย 20% อยู่แล้วทุกครั้งที่คุณมีกำไร ดังนั้นอะไรที่ทำให้เราเติบโตเนี่ยกรมสรรพากรอยากสนับสนุนหมดแหละ
ครับ ในกรมสรรพากรไม่ได้น่ากลัวน่ารักด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีมุกแบบนี้เนี่ยผมทำให้หลายๆคนรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
ใน32หน้าถ้าหากว่าเราจะสรุปในเวลาสั้นๆของ CEO Vision Plus ในช่วงแรกเนี่ยอาจารย์คิดว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นหมวดเป็นหมู่อะไรอย่างไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ โอ้ยากเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามแต่ผมจะพยายามช่วย
ยากเหรอ อ่าฮะ
เรียบเรียงให้พอเข้าใจเป็นธีมชัดๆแล้วกันเนาะ
ดีครับ
ในครับใน32หน้าเราตัดปกไปเนาะก็จะเหลือมาสัก20กว่าหน้านั้นก็โอเคอยู่
โอเค
ตัดปกตัดสารบัญไปเนื้อหาหลักๆนะครับเขาจะพูดถึงเรื่องของการทำให้ชัดก่อน
เออ อืม
เรื่องของผ่อนปรนกับมองอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ในนี้ยังไม่ได้พูดถึงชัดเจนสักทีเดียว
ครับ
แล้วก็ในเล่มนี้จะพูดเฉพาะในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดายังไม่ได้ไปแตะเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ไอ้ภาษีตัวอื่นๆทีนี้
อืม ครับ
ในนี้เนี่ยครับผมก็จะแบ่งเริ่มจากแรกสุดก่อนแล้วกันเนาะอย่างแรกก่อนที่เขาพยายามจะเคลียร์เนี่ยคือเขาบอกว่าเอางี้เรามันมีหลายอย่างก็จริงเนาะแต่ว่าผมจัดกลุ่มมาได้อย่างนี้ครับว่าเวลาเราพูดถึงรายได้จากคริปโตเคอเรนซีเขาบอกว่าเอาวิธีที่มันได้มาก่อนได้มาเนี่ยผมจัดเป็น3กลุ่มกว้างๆ1 คือได้มาเพราะเราไปซื้อมา
ครับ อ่า
2คือเราได้มาเพราะมีคนให้เรามาฟรี
ครับ
กับ3คือเราได้มาเพราะเราไปขุดมา mining อ่ะก็คือแบบซื้อเครื่องขุดแล้วก็ขุดได้เหรียญคริปโตมาอันนี้คือ3อย่างก่อนซึ่งเขาบอกว่า3อย่างเนี้ยหลักการปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องภาษีก็จะมีรายละเอียดบางส่วนที่มันแตกต่างกัน
อ่า อ่า อืมหืม ครับ
ครับผมครับทีนี้ผมไล่มาตัวแรกก่อนละกันก็คือในตัวของ
โอเคฮะ
ตัวของซื้อของเราซื้อมาเองนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่นะครับซื้อมาเท่าไหร่อันนั้นน่ะก็คือเป็นราคาทุนของเราเพราะตอนนี้มันมีจุดหนึ่งที่ทางกรมสรรพากรเรียกว่ารับฟังประชาชนจริงๆนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าคนด่าเป็นอันดับหนึ่งใน Twitter แล้วก็ในโซเชียลมีเดียเลยก็คือว่าเฮ้ยหักแต่กำไรไม่หักขาดทุนเอาจริงสิ
เออ <laughs> เอาจริงสิ
เรื่องนี้เนี่ยครับผมต้องบอกว่ายังจริงอยู่บางส่วนและเริ่มไม่จริงในบางส่วนละก็หมายถึงว่ากรมสรรพากรเนี่ยยอมให้หักขาดทุนได้แล้วนะครับแต่เงื่อนไขอยู่บนที่ว่าการหักขาดทุนนั้นน่ะจะต้องเป็นการเทรดบน
ครับ ครับ อืม
Exchange ไทยที่กลต.ให้การรับรองก็คืออยู่ในกำกับกลต.แล้ว
โอเค ชัดอันเนี้ยชัดอันเนี้ยชัด
อันนี้ชัดแสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยออกไปต่างประเทศคุณเปิดอยู่ใน
อ่า
Exchange ไทยอาจจะเป็นBitkub อาจจะเป็นอย่าง Zipmex หรืออาจจะเป็น Satang Pro ก็ว่าไปถ้าอยู่ในนี้เนี่ยครับเราเทรดไปเทรดมาเทรดไปเทรดมาอยู่แค่ในนี้เนี่ยมีกำไรขาดทุนยังคิดเป็นรายธุรกรรมเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ตอนนั้นท่านโฆษกกรมสรรพากรบอกอยู่เป็นรายธุรกรรมอยู่แต่คราวนี้เขาแถมมาให้ว่า
อืม
รายธุรกรรมที่ว่านี้คือถ้าขาดทุนสามารถเอาไปหักกลบกับกำไรไม้ก่อนหน้านี้ได้
อืม โอเค
แต่ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยครับ กรมสรรพากรทำให้ชัดแล้วก็จริงแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันมีความผ่อนปรนนิดหน่อยคือตรงที่ว่าเรื่องนี้กฎหมายยังไม่ได้เขียนแต่เป็นเรื่องที่กรมสรรพากรเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีการหารือกับทางท่านรัฐมนตรีอาคมรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเรียบร้อยละ
ครับ
พอไปคุยตรงนี้มาก็เลยกลายเป็นว่าได้โจทย์ตรงที่ว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะเสนอเรื่องกฎกระทรวงบอกว่าเดี๋ยวเรื่องหักขาดทุนเดี๋ยวทำให้
อืม
ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่เราน่า
อืม
จะสบายใจได้อันนี้คือหลักเบื้องต้นก่อนส่วนถ้าหากว่าเทรดอยู่นอกตลาดนอกตลาดที่อยู่ในกำกับกลต.เขาบอกว่าอันนั้นหักขาดทุนไม่ได้มีกำไรเสียภาษีเหมือนเดิม
ครับ โอ้ย อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับอันนี้ธีมชุดแรกก่อนทีนี้
ครับ
อันต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการคิดต้นทุนว่าเราจะคิดต้นทุนอย่างไรเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้เสียภาษีเองก็จะคิดยังไงจะหักยังไงจะแบบไหนยังไงบ้างกรมสรรพากรก็เลยบอกว่างั้นเอาให้ชัดละกันตอนนี้การหักต้นทุนของเราเนี่ยมีให้เลือก2วิธี1เขาเรียกว่า FIFO FIFO คือ first in first out
First out
แปลไทยคืออันไหนเข้าก่อนอันนั้นออกก่อนคือเรียกว่าเรียงคิว
อ่า
อันไหนเข้าอันนั้นเรียงคิวถ้าขายคือเอาชิ้นแรกเนี่ยออกไปขายก่อนเพื่อน
ครับ
ดังนั้นสมมติว่าผมซื้อคริปโตเคอเรนซีสมมติเป็นบิตคอยน์แล้วกันผมซื้อมา2บิตคอยน์
ครับ
ผมซื้อมาบิตคอยน์เนี่ยผมซื้อมา2ครั้งบิตคอยน์แรกเนี่ยผมซื้อมาในราคา1ล้านบิตคอยน์ที่2เนี่ยผมซื้อมาในราคา1.5
โอเค
ล้านแสดงว่าไอเหรียญแรกเนี่ยผมทุนคือ1ล้านเหรียญที่ 2เนี่ยทุนผมคือ1.5
อืม ครับ
ล้านปรากฏว่าถ้าผมขายบิตคอยน์แรกเนี่ยในราคา3ล้าน
อ่า
บิตคอยน์ผมขายครั้งแรกในราคา3ล้านถ้าผมขายเป็นราคา3ล้านก็จะมีคนถามเนาะเอ๊ะสรุปว่าผมใช้ราคา1ล้านหรือราคา1.5 ล้านในการคำนวณเป็นต้นทุนเขาบอกว่าถ้าผมเลือก FIFO ก็คือใช้1ล้านเป็นต้นทุน ใช้1ล้านเป็นต้นทุนแปลว่าผมก็กำไร 2ล้านนะ
อืม ขายสามล้าน ใช่
เอาไปเสียภาษีแต่ถ้าหากว่าผมเลือกอีกแบบหนึ่งคือเรียกว่า moving average cost คือหมายถึงต้นทุนเฉลี่ยเคลื่อนที่ต้นทุนถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่คือหมายถึงนี้ครับว่าเวลาเราซื้อเนี่ยผมครั้งแรกผมซื้อมาล้านหนึ่งเนาะครั้งที่ 2ผมซื้อมา1.5
ครับ
ล้านแสดงว่าราคามันต้องถัวกันแล้วว่าผมซื้อไม้หลังเนี่ยแพงกว่าไม้แรกดังนั้นพอเวลาเราคิดต้นทุนถัวเฉลี่ยก็จะกลายเป็น1,250,000
ครับ ใช่ครับ
ใช่ซึ่งวิธีคิดเนี่ยครับก็จะกลายว่าถ้าผมเนี่ยขายเหรียญคริปโตไอตัวบิตคอยน์เนี่ยไป1เหรียญเนาะในสมมติว่าในราคาสัก2ล้านก็จะกลายเป็นว่ากำไรผมก็คือ750,000
อืม ครับ อืม
ไม่ได้เอาเข้าก่อนออกก่อนแต่ใช้เป็นวิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยนี่คือหลักที่ค่อนข้างอันนี้ค่อนข้างเคลียร์ในฝั่ง
อืม ถัวเฉลี่ย
ของซื้อมาแล้วขายละ อันที่2เนี่ยครับคือกรณีที่เราได้มาฟรี
ครับ
ได้มาฟรีที่กรมสรรพากรเขียนไว้ในนั้นเนี่ยเขาจะพูดถึงในมุมที่ว่าได้มาฟรีในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของโปรโมชั่นเช่นเป็นเรื่องของการส่งเสริมทางการตลาดเป็นเรื่องแบบ
อืม
ปรับเป็นรางวัลนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอีกอันที่เรียก airdrop
ล่าสุดนะมีเพื่อนผมเขาให้อั่งเปาเลยครับอาจารย์ครับ เนี่ย
อ๋อโอเค
เออ
นี่อั่งเปานี่จริงๆอั่งเปายังไม่ต้องคิดมากนะครับคือถ้าเป็นภาคของอั่งเปาเนี่ยครับใน guideline 32 หน้านั้นเนี่ยไม่ได้เขียนเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราไป
อืม
apply กับกฎหมายปัจจุบันนะครับคือถ้าหากคนรู้จักให้ของขวัญเรามาเนาะเขาเรียกว่าเป็นการให้โดยเสน่หา
ครับ
การให้โดยเสน่หาจากเพื่อนเนี่ยครับถ้าคุณวิชัยได้มาไม่เกิน10ล้านไม่ต้องคิดมากครับอันนี้
โอเค
ยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี
ครับครับโอเค
แต่เอีย
ได้อย่าจะดิใช่ใช่ครับผม
เฮอังครับไม่มีอะไรมาก
อาจารย์ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ครับแต่ว่ากรณีที่ได้มาฟรีเนี่ยครับสมมติเนาะผมแยกเป็น2เคสเพราะจะมีเคสที่ทางในนั้นไม่ได้เขียนกับอันที่เขาเขียนผมพูดถึงอันที่เขียนก่อนอันที่เขียนเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราได้มาฟรีสมมติว่าผมไปเดินงานสักงานหนึ่งนะครับแล้วเขาให้ไอ้ตัวนี้เป็นรางวัลให้คริปโตเคอเรนซีเป็นรางวัลเช่นสมมติเขาให้บิตคอยน์มา
อืม
0.0001 บิตคอยน์ ตีเป็นเงินเนี่ยประมาณสัก100 บาท
ครับ
100 บาทเนี่ยเราก็รู้สึกก็แค่100เนาะมันต้องเอาไปเสียภาษีได้เหรอคำตอบคือเขาบอกว่าเขาต้องเอาไปเสียภาษีครับ
อ๋อ อ๋
จาก100 บาททั้งจำนวนเพราะเขามองว่ามันเป็นประโยชน์ที่เราได้มาเปล่าๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรตอบแทนเขากลับไปเนาะนะครับอันนี้เขาก็มองว่าอันนี้เราได้เป็นเงินได้แล้วต้องไปเสียภาษี100 บาทแต่ประเด็นก็คือแล้วเราจะคิดราคาทุนอย่างไร
นั่นสิครับ
อาจจะคิดราคาทุนอย่างไรเขาบอกว่าถ้าหากว่านั่นคือก้อนที่คุณเอาไปเสียภาษี100 บาทที่คุณได้มาที่มูลค่าคริปโตนั้นน่ะจะกลายเป็นทุน100 บาทเพื่อให้คุณน่ะเอาไปใช้เป็นฐานในการคำนวณต่ออันนี้ก็จะค่อนข้างเคลียร์เช่นสมมติว่าผมอ่ะได้มาฟรี100เนาะผมต้องเอา100ไปเสียภาษีพอผมอยู่ในเกณฑ์ต้องเสียภาษีปุ๊บอันนี้ฐานผมคือ100 ทุนของผมคือ100ถ้าผมเอาไปขาย100ราคาตลาดเลยนะ100เท่ากันเท่ากับว่าจังหวะที่ผมขายเนี่ยผมไม่ต้องเสียภาษีซ้ำละเพราะเราเสียตั้งแต่ตอนที่เราได้มาฟรีนั้นรอบหนึ่งละแต่ในทางกลับกันครับสมมติเคสคุณวิชัยมีเพื่อนเนี่ยให้คริปโตเคอเรนซีมาฟรีเนาะมูลค่า 100 บาทเท่ากันอ่ะเราได้ตะเอียมาละ100
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
บาทแต่ว่ารอบนี้คุณวิชัยได้มาฟรีเนาะแต่คุณวิชัยไม่ต้องเสียภาษีอันนี้เนี่ยครับกรมสรรพากรจะมองในมุมเรื่องทุนที่แตกต่างไปโอเคตอนคุณได้มาไม่เสียภาษีแต่ทุนเท่าไหร่ก็บอกทุนคือ0 บาท
อืมอืม
เพราะคุณไม่ได้เสียภาษีแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรดังนั้นเขาจะมองว่าทุนคือ0
อืม
บาทเมื่อทุนคือ0 บาทแสดงว่าคุณวิชัยสมมติได้มาวันนี้ปุ๊บนะตกบ่ายอ่ะคุณวิชัยขายเลยราคาทุนไอ้100 บาทเอาตามราคาตลาดเลย100 บาทประเด็นก็คือทุนเราไม่ใช่101ฮะทุนเราคือ0ดังนั้นแปลว่าณจังหวะที่คุณวิชัยขายเนี่ยครับคุณวิชัยเนี่ยก็จะต้องมีกำไร100
ครับ
บาทเพื่อเอาไปเสียภาษีนั่นเอง
อ๋อโอเคชัดชัดนั่นแปลว่าได้มาแค่ไหนอย่างไรณวันเวลาที่เราทำธุรกรรมเนี่ยนั่นคือตัวคำตอบเลยนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า ครับ
ก็ขึ้นอยู่รูปแบบด้วยถ้ารูปแบบของเราเนี่ยคือเราได้มาฟรีแบบเป็นพวกรางวัลที่เราต้องไปเสียภาษีอันนั้นน่ะเขาจะให้ราคาฐานเท่ากับณเวลาที่เราได้มา
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไปคิดเป็นราคาถ้าเกิดว่าเราได้มาฟรีแบบไม่ต้องเสียภาษีอันนั้นน่ะคือไม่มีต้นทุนอันนี้คือถ้าได้กี่บาทก็คือทั้งจำนวนครับ
อืม 0 บาท ครับ
ทีนี้
อืม
ในมุม2อันนี้ผมขอเล่าต่อนิดนึงคือจังหวะที่มีการแลกเปลี่ยนเนี่ยครับกรมสรรพากรก็อธิบายเรื่องนึงให้ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเราขายเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้เงินออกมาจาก exchange เพราะส่วนใหญ่ผมว่าเกิน 90% เนี่ย volume trade ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแลกเปลี่ยนบนกระดาน exchange มันก็จะมีเรื่องที่เรางงๆกันก่อนอย่างแรกก่อนเฮ้ยเคยได้ยินเรื่องหักภาษีนะที่จ่าย
ใช่
15% สรุปเอาไง
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าอันนี้ผมเรียกว่าเป็นการอนุโลมแล้วกันเนาะเขาก็บอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผมว่าเราเคยคุยกันครั้งก่อนนะคุณวิชัยที่บอกว่า
ครับ
มันจะไปหักกันยังไงเนาะเรายังไม่รู้เลยฝั่งคนเทรดเราเนี่ยที่เราไปจับ matching คือใคร
อ่า
กรมสรรพากรบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าอีกฝั่งเป็นใครหรือต่อให้คุณรู้ว่าอีกฝั่งเป็นใครแต่คุณไม่รู้ว่าเขากำไรเท่าไหร่เขาบอกว่าไม่ต้องหักภาษีที่จ่ายก็ได้
อ๋อโอเคก็ดี
ดังนั้นเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็จบไป
อ่า ครับ
กับอีกเรื่องนึงที่คนก็สงสัยเยอะเหมือนกันว่าเวลาเราเทรดผ่านกระดานเทรดตรงนี้เนี่ยครับสมมติผมขายเป็นเงินสดเนาะเงินสดเราเนี่ยก็จะยังอยู่ใน exchange มันต้องกดอีกทีนึงเพื่อจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีธนาคารเราประเด็นคือเราไม่ได้กดโอนกลับมาในบัญชีธนาคารน่ะจะรับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นกำไรหรือเป็นเงินได้ต้องเสียภาษีหรือไม่กรมสรรพากรก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากเสีย
ครับ เออ
เสียเลย
<laughs> ก็ ใจดีมาก
เสียเลย อันนี้ชัดเจนมากคือถ้าขายเป็นเงินสดแม้เงินจะอยู่ใน
เออ ชัด
exchange เนี่ยก็ต้องเสียมันก็เลยมันนำมาสู่ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าผมไม่ได้ขายแบบนั้นล่ะ
อ่า
แต่ผมเอาเหรียญผมเนี่ยไปแลกกับอีกเหรียญหนึ่ง
อ่า
เช่นผมเอาบิตคอยน์ไปแลกกับ Ethereum หรือบางคนอาจจะหัวหมอหน่อยคือเอาบิตคอยน์เนี่ยไปแลกกับ stable coin เช่น USDT ก็คือเป็นเงินสกุลที่มัน peg กับไอ้ดอลลาร์สหรัฐพอดีเป๊ะเลยไอ้อย่างเงี้ยให้คิดยังไงกรมสรรพากรก็บอกว่าถ้ามีการแลกเปลี่ยนจากของชิ้นหนึ่งคือเหรียญเหรียญหนึ่งเนาะไปเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง
อ่า เออ
เขาบอกว่าอันเนี้ย ลองคิดง่ายๆครับสมมติบิตคอยน์เนี่ยผมซื้อมาในราคา1ล้านบาทปรากฏว่าพอวันหนึ่งราคาขึ้นเป็น1.5 ล้านครับผมเอาไอ้เหรียญเนี่ยไปแลกเป็น USDT มูลค่า1,500,000 บาทได้แสดงว่าเราเอาของที่ซื้อมาในราคาต่ำกว่าไปแลกของที่ราคาแพงกว่าได้
ถูกต้อง
เขาบอกว่าไอ้ส่วนต่างนี้เนี่ยครับก็คือกำไรฮะ
อ่า
เราก็ต้องเอากำไรส่วนนี้ไอ้500,000ที่ผมคิดได้เมื่อกี้เอาไปเสียภาษีดังนั้นไอ้หลักเนี้ยมันเลยใช้เหมือนกับว่าสมมติผมซื้อไอ้ตัว บิตคอยน์ในราคา1ล้านแล้วผมเอาไปจ่ายเป็นพวกค่าจ้างหรือค่าอะไรสักอย่างเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่ต่างกันคือใช้หลักการเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาถูกแล้วคุณสามารถไปใช้ในการแลกเปลี่ยนกับของที่แพงกว่าได้ส่วนต่างเนี้ยก็จะกลายเป็นกำไรที่เราต้องเอาไปเสียภาษีในที่สุด
อืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าเราทำแล้วมีกำไรเอากำไรนั่นแหละมาเสียภาษี
ถูกต้องใช่ครับแต่ว่าใน
นั่นแหละ
guideline เนี่ยเขาผมเข้าใจว่าเขาน่าจะตั้งใจไม่พูดถึงเรื่องบางเรื่องก็คือการนำไปซื้อสินค้าหรือนำไปซื้อบริการในส่วนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยไปเขาก็เลยไม่ใส่เรื่องนี้ไปเพราะทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับกลตก็เพิ่งคุยกันมานะว่าเอ้ยไม่เชียร์ให้ใช้นะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไปสืบๆมาต่อเหมือนกันแต่จริงๆทางกลตแล้วก็ทางแบงก์ชาติเนี่ยไม่มีปัญหานะครับถ้าเราเนี่ยณขณะที่เรากำลังจะจ่ายเงินซื้อของนั้นน่ะเราขายเป็นเงินบาทแล้วค่อยเอาเงินบาทนั้นน่ะไปซื้อของกับทางผู้ประกอบการเขาบอกอันนี้ไม่ติด
อ่า อ่า ครับ อ๋อ เอาง่ายๆใช่ไหมครับอาจารย์หมายถึงว่าถ้าเกิดจะซื้อจะขายแล้วก็แต่ที่มามันจะเป็นบิตคอยหรือเป็นอะไรก็ตามพอสวิตช์มาเป็นเงินบาทปุ๊บก็ได้ อย่างนั้นไหมฮะ
อันนี้ เขาไม่ติดอันนี้ไม่ติดเขาโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโอนระหว่าง
อ่า
digital asset เนาะอย่างเช่นสมมติโอนจากบิตคอยเราไปอยู่ใน wallet เขายังเป็นบิตคอยอยู่สภาพนี้เขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
อืม อ่าโอเค อ่าโอเค
คือขอให้ลงบัญชีฝั่งเขาเป็นบาทได้อันนี้ทุกคน happy นี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยไอตัวอย่างที่แบบว่าซื้อในนั้นก็เลยไม่มีแต่ผมก็ต้องเล่าในเชิงวิชาการว่าการแลกเปลี่ยนแบบเนี้ยกรมสรรพากรไม่ได้เขียนก็จริงแต่เรารู้กันว่าเพราะบางทีก็มีนะแบบอาจจะเป็นรายย่อยที่แบบว่าผมอยากซื้อนาฬิกาผมมีบิตคอยน์แลกกับนาฬิกาได้ไหมไอเนี้ยก็เป็นกำไรต้องเสียภาษีเช่นเดียวกัน
จบ อ่า อ่า ครับ อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นมัน
โอเคทีนี้
เป็นหน้าที่ขออภัยครับอาจารย์ครับมันเป็นหน้าที่ของผู้ขายใช่ไหมครับที่ต้องสำแดงกับกรมสรรพากรว่ามีวิธีการในการขายสินค้าอะไรอย่างไร
ครับผม
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
จริงๆเรียกว่าทั้งสองฝั่งครับใช่ครับจริงๆเรียกว่ามันมีทั้งสองฝั่งเพราะว่าฝั่งของคนซื้อเองเนี่ยครับเขาก็มีประเด็นที่
อ๋อสองฝั่งนะ ครับอาจารย์
เป็นของเท่านี้มีกำไรก็ต้องเสียภาษี กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนขายนะครับคนขายเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเขารับชำระด้วยคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรนะครับแต่เรามองแค่ว่าเขาขายของได้เงินเท่านี้บาทก็ไปหักกับต้นทุนสินค้าอะไรของเขาก็จะเป็นประเภทของรายได้ของเขาตามปกติรับเงินเดือนเป็นบิตคอยน์นะครับ
อ่า ครับ
รับค่าจ้างเป็นบิตคอยน์รับค่าเช่าเป็นบิตคอยน์
อ่า
รับค่าบริการเป็นบิตคอยน์จริงๆหลักเนี้ยก็ไม่ต่างอะไรกันนะก็คือเหมือนกับการรับชำระเงินบาทปกติทั่วไปในหลักกฎหมายอันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่โอเคครับผม
ครับผมครับทีนี้ในธีมสุดท้ายฮะที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องของสายขุด ผมว่าสายขุดที่เป็นสายที่ผมอิจฉาที่สุดเลยนะเพราะว่า guideline เนี่ยเขาออกมาเนี่ย
อืม ครับอาจารย์
ถ้าเกิดเราจำหลักที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยครับคือดูเหมือนว่าถ้าเราได้คริปโตเคอเรนซีมาเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นรายได้ของเราณเวลาที่เราได้ถูกไหมฮะ
ใช่
มันจะยังไงก็ค่อยว่ากันแต่กรณีของสายขุดเนี่ยครับสายขุดผมขอไล่เรียงพื้นฐานนิดนึงนะก็คือว่าสายขุดเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ขุดเนี่ยง่ายๆนะแต่หลังๆก็คือมีเครื่องขุดโดยเฉพาะเลย
อ่าเป็นหลักเลยเป็นหลัก
ใช่ซึ่งทางกรมสรรพากรเองเข้าใจว่าไปพูดคุยกับ miner เนาะสายขุดเนี่ยค่อนข้างลึกพอสมควรเขาก็เลยเริ่มเข้าใจว่าสายขุดเนี่ยภาพมันเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่ามันเหมือนเป็นการประกอบธุรกิจอย่างนึง
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
มันมีต้นทุนที่มันไม่ใช่มาอยู่ๆเสกมาจากอากาศนะเอาเป็นว่าเพื่อนผมเนี่ยครับซื้อเครื่องขุดมาเครื่องนึงก็เป็นแสนแล้วนะ
โอ้แสนเลยเหรอผมเจอ60,000อาจารย์ <laughs> เดี๋ยวเรา
เพื่อนผมเนี่ยซื้อมาเนี่ยก็เป็นแสนละแล้วเสียบปลั๊กไปเนี่ยครับค่าไฟเนี่ยก็ไม่น้อยนะฮะ
อ่า
แล้วมีค่าอินเทอร์เน็ตด้วยก็ไม่น้อยเหมือนกัน
อ่า ฮะ
คือแล้วบางทีเนี่ยเครื่องเนี่ยพอมันเริ่มร้อนมีปัญหาละลงละลายอะไรเงี้ยหรือว่ามีการอัปเกรดอะไรบางอย่างเนี่ยก็มีการแบบเอาไปซ่อมบำรุงไปซื้ออะไรนั่นนี่นู่นมาโอ้มันก็มีบางเดือนเหมือนกันนะที่เขาเสียบปลั๊กไปเนี่ยแล้วมันไม่คุ้มค่าไฟมันก็มีด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันจะตีความว่าไอเหรียญบิตคอยน์หรือว่าเหรียญคริปโตที่เขาได้มาแล้วเป็นรายได้ทั้งจำนวนเนี่ยก็อาจจะไม่แฟร์เขาเท่าไหร่ซึ่งกรมสรรพากรก็เลยบอกว่างั้นเอาให้มันชัดละกัน
ครับ อืม
สมมติว่าเรายอมรับว่ามันเป็นรายได้จากการประกอบธุรกิจดังนั้น
ครับ
บิตคอยน์ที่คุณได้มาอ่ะโอเคบิตคอยน์ที่คุณได้มามันเป็นรายได้ของคุณแต่เรื่องต้นทุนเนี่ยเขาบอกหักได้ทั้งหมดทุกรายการ
โอ้ใจกว้าง เออ
พวกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ที่เป็นของเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์เครื่องขุดพวกนี้เนี่ยครับของนี่เป็นเรื่องของเป็นชิ้นเป็นอันแล้วกันเนาะพวกนี้เขาบอกว่าไม่หักเป็นรายจ่ายทั้งจำนวนนะขอให้หักเป็นค่าเสื่อมราคา3 ปี
อือฮึ โอเค
ก็ราคาก็หาร3ไปเช่นสมมติผมซื้อไอ้เครื่องนี้ผมซื้อมา
อ่า
30,000 30,000ก็หักได้ปีละหมื่นหมื่นหมื่นประมาณนี้ได้ 3ปี
ครับ อืมอืมอืม
ทีนี้ แต่จุดสำคัญของที่ผมบอกผมอิจฉาคือตรงนี้ครับกรมสรรพากรบอกว่าเหรียญที่ขุดได้มานะครับเหรียญที่ขุดได้มา
ครับ
ปีที่ขุดได้ยังไม่ต้องเสียภาษีครับ
โอ้โห ดีจัง
คุณจะเสียภาษีจากเหรียญที่ขุดมาได้ก็ต่อเมื่อคุณนำเหรียญที่ขุดมาได้ไปขายเท่านั้น
ครับ อืม
ดังนั้นแปลว่าเหรียญที่คุณขุดมาได้เนี่ยครับสมมติว่าผมขุดมาเนาะผมขุดมาแล้วเนี่ยปีเนี้ยผมยังไม่ต้องเสียภาษีปีหน้าผมก็ยังขุดต่อแล้วผมยังไม่ขายก็ยังไม่ต้องเสียภาษีครับ3 4 5 ปีถ้าผมไม่มีการขายเหรียญชุดเนี้ยไม่มีการเสียภาษี เลยจนกระทั่งสมมติสักปีที่6ผมขายคุณวิชัยแล้วกัน
ครับ
จังหวะที่ผมขายคุณวิชัยเนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมถึงจะรับรู้ว่าผมมีรายได้เขาก็จะรู้เลยครับว่าจังหวะที่ผมขายคุณวิชัยเนี่ยผมขายไปกี่เหรียญเป็นเงินกี่บาทเนาะ พอได้จำนวนตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บแล้วค่อยย้อนกลับมาดูครับว่าต้นทุนที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ผมขายเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่และเฉลี่ยตามจำนวนเหรียญที่ผมขายออกไป
อืม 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 อืมอ๋อโอเค
นี่คือวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายในการที่จะมาคิดว่าสุดท้ายเนี่ยรายได้เท่านี้ค่าใช้จ่ายจากการขุดมาเท่านี้ผมเสียภาษีเฉพาะส่วนที่เป็นกำไรเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่า ผมก็ถามกรมสรรพากรเพราะว่ามีโอกาสได้ไปถามเนี่ยเอ๊ะมันเป็น tax deferral หรือเปล่ามันเป็นการเลื่อนเวลาในการรับรู้รายได้หรือเปล่าเพราะเทียบกับ airdrop หรือกรณีที่เราได้มาฟรีมันเสียภาษีในกับปีนั้นนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นจุดที่ผมก็ชื่นชมนะอาจจะขัดใจผมนะที่ต้องสารภาพ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาไปคุยกับ miner มาแล้วนี่คือวิธีการที่
ครับ
miner รู้สึกว่ามันตรงกับธรรมชาติของการประกอบธุรกิจเขามากที่สุด
ครับ อืม
กรมสรรพากรบอกว่างั้นยอมผมก็โอ้ใจดีมาก
เพราะฉะนั้น โอ้ใจกว้างด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับคนที่ไปขุดแร่ทองใช่ไหมครับอาจารย์คุณเพอะวันไหนยังไม่ได้ขายวันนั้นก็คือไม่มีรายได้ถูกต้องไหมครับแต่มีต้นทุนในการขุดทำเหมืองมาทั้งหมดแล้วก็หาเฉลี่ยกันไป
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งจะเป็นหลักคิดที่ถ้าผมเคยพอดีว่าผมก็แบบไปถามเพื่อนๆเนาะปรากฏว่าหลักคิดเกี่ยวกับเรื่องการขุดเนี่ยเป็นอันที่ตรงกับความเข้าใจของคนทั่วไปมากที่สุด
เออแฮะ อ
อันืที่เราคุยกับคุณวิชัยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นอันที่จะขัดแย้งกับความรู้สึกคนเฮ้ยฉันยังไม่ได้กดมาเป็นเงินเลยทำไมเสียภาษีด้วยไอ้พวกนั้นเป็นแบบที่เราคุยกันตามหลักวิชาการ
ม อ่า ครับ
แต่พอกรณีของสายขุดเนี่ยค่อนข้างจะตรงกับหลักปฏิบัติที่คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายผมก็เลยบอกโอ้สายขุดนี่น่าอิจฉาเนาะตรงกับความต้องการเขาเป๊ะ
อ่า
100% เลยคนทั่วไปก็เข้าใจอย่างนี้ด้วยครับผม
ฮะ อ่าโอ้จริงๆยังมีอีกหลายๆประเด็นนะฮะนี่เฉพาะในฝากฝั่งของพอเราขมวดมาเป็น3ช่องทางรายได้ใช่ไหมครับอาจารย์หนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อมาสองคือการได้โดยเสียหาได้มาฟรีๆและสามคือขยันขันแข็งในการขุดจนกระทั่งได้เหรียญต่างๆพวกนี้มาก็จะมีหน้าที่และมีวิธีการคำนวณที่แตกต่างกันเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญอาจารย์คุยอีกแต่ว่าประเด็นวันนี้ถ้าเราจะขมวดอีกสักนาทีหนึ่งอาจารย์นะครับแนวทางการเสียภาษีแบบนี้อาจารย์ประเมินว่าถ้าทุกคนโอเคไม่ส่งผลอะไรต่ออุตสาหกรรมนี้ต่อเศรษฐกิจของเราบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ ถ้าอยู่บน assumption ว่าทุกคนโอเคเนาะนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นก็คือทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่าการเสียภาษีเป็นหน้าที่แล้วทุกคนก็รับรู้ละมันก็มีความแฟร์บางอย่างที่เราเรียกร้องกันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆช่องทางต่างๆเนาะก็ถือว่ามีการรับฟังไอ้เรื่องนี้ผมว่าตลาดก็คงมีความคึกคักอย่างน้อยก็คือในมุมที่ว่าทุกคนก็เริ่มชัดพอชัดปุ๊บก็จะกล้าเทรดผมว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่แน่นอนว่ากระบวนการนี้มันก็จะแยกคนกลุ่มหนึ่งนะว่าไม่อะฉันรู้สึกไม่โอเคการเสียภาษีเลยฉันหนีไปต่างประเทศดีกว่าอันนั้นก็คงห้ามอะไรเขาไม่ได้นี่คือเป็นเรื่องปกติแต่จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นการปักธงสำคัญของประเทศเลยนะคือเป็นการที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยเริ่มฟังเสียงของประชาชนในการที่ก่อนจะออกนโยบายมากขึ้นเพราะเขาพูดคุยกับหลายฝ่ายมากก่อนจะออกเป็นแบบนี้ผมว่าถ้าในอนาคตมันจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมาผมว่าการพูดคุยกันระหว่างเอกชนกับภาครัฐเนี่ยมันน่าจะชัดเจนขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น
อ่า อ่า อืม อืม อันนี้ต้องชมกรมสรรพากรนะครับกับท่านอธิบดีคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นตัวอย่างของหน่วยงานราชการต่างๆหันมานั่งโต๊ะคุยกับประชาชนหันมาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแนวทางแบบนี้น่าที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยในตัวนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่อาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องหนังยาวมหากาพย์มากทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันต่อนะฮะขอบคุณอาจารย์ยุทธนาครับสวัสดีครับ
จริงครับ ยินดีครับ ยินดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ